สวัสดีค่ะ มาเจอกับ Nana thaifood อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนานามีเมนูเด็ดๆนะคะ ที่เป็นอาหารโปรดของนานาเองนะคะ มาทำนะคะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเอ่อ ทำทานที่บ้านมันแบบว่ามันมีความสุขนะคะ แล้วก็แบบทำกับครอบครัวก็ได้นะคะ หรือว่าให้เด็กๆหรือว่าลูกๆนะคะ ช่วยกันทำนะคะ วันนี้นะคะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่านานาจะพามาทำอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่านานาพาทำอะไรวันนี้นะคะ ไปค่ะ ตามมาค่ะ ตามมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Nanathaifood อีกแล้วนะคะ วันนี้นานากลับมาทำอาหารให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้นะคะ นานาจะพาทำขนมจีบกุ้งนะคะ แล้วเหมือนห้าดาวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ หมูบดค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือแผ่น เกี๊ยวนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีผสมไส้ขนมจีบกันนะคะ เราก็จะใช้กุ้งนะคะ แล้วก็มีแครอทค่ะ แครอท ที่อื่นเขาก็จะบางๆเจ้านะคะ เขาก็ใช้ มันแก้วนะคะ แต่ว่าที่นี่มันหายากแล้วก็มันแก้วมันจะ เก็บได้ไม่นานเท่านะคะ อันนี้เราจะแบบว่าทำแล้วเราก็เก็บใส่ ช่องฟรีซได้ แล้วก็พอเราก็เอากุ้งมา นานาจะเก็บหางไว้ประมาณสองชิ้นนะคะ เอาไว้ เอาไว้แบบว่าตอนที่แต่งหน้าขนมจีบนะคะ นานาจะ ขอเอาหางไว้นะคะ หางก็จะแยกไว้นะคะ ที่เหลือเราก็ สับหยาบๆได้เลยค่ะ บางที่เขาก็จะปั่นนะคะ บางสูตรเขาก็จะปั่น แต่ว่าอันนี้นานาเป็นคนแบบว่า ชอบให้แบบว่าเคี้ยวเข้าไปแล้วยังรู้สึกรับรู้ได้ว่ามันแบบว่ามีกุ้งอยู่ข้างในนะคะ ให้แบบว่าเคี้ยวแล้วเขาเรียกว่ามันมี texture นะคะ หรือแบบว่ารับรู้ได้ว่าอ๋อมันคือกุ้งนะอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบว่าปั่นละเอียดเลยอ่ะมัน มันก็ ไม่ได้อรรถรสในการเคี้ยวนะ สำหรับนานานะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ ชอบแบบว่าให้มันละเอียดเลยก็เอาไปปั่นได้นะคะ ใส่หมูสับลงไปเลยนะคะในถ้วย แล้วก็ใส่กุ้งกับแครอทที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ซอสค่ะ ประมาณสองช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว ประมาณสองช้อนชาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลทรายลงไป นิดนึงนะคะ เป็นการแบบชูรสชาติขึ้นมานะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเนี่ยค่ะผงฟูนะคะเบกกิ้งโซดา ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ นานาขออนุญาตใช้มือนะคะ คลุกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เราก็จะได้ไส้ ของเอ่อ ขนมจีบแล้วนะคะ นานาใส่ต้นหอมลงไปนิดนึงค่ะ เพิ่มสีสัน ช่อง ช่องเย็นธรรมดานะคะ ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้เขานะคะเซตตัวนะคะ แรปเขาไว้ให้อากาศไม่เข้านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีแค่ ซอสเปรี้ยวนะคะ ซอสเปรี้ยวก็คือ จิ๊กโฉบ้านเราหรือว่าซอสเปรี้ยวก็ได้นะคะ ไปซื้อซอสเปรี้ยวมานะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย แค่นั้นเองค่ะ คือน้ำจิ้มมันทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ น้ำจิ้มของขนมจีบมันจะต้องแบบว่าเปรี้ยวนำนะคะ แล้วก็หวานตามนะคะ เค็มนิดๆ เพราะว่าในตัวไส้อะมันจะมีความเค็มอยู่แล้ว เดี๋ยวนานามา สาธิตการห่อให้ดูดีกว่าค่ะว่าห่อยังไง มีคนถามมาว่าแบบว่าเออห่อยังไงนะขนมจีบอะไรเงี้ย เดี๋ยว พาห่อขนมจีบแบบ ขั้นเทพนะคะ ตัดมุมนะคะ ตัดมุม ตัดมุม ใส่ไส้เข้าไปเลยค่ะ นี่ อุ้ย ทำมือกลมๆนะคะ แล้วก็เอาไส้เข้าไปค่ะ นานาก็เคาะก้นอย่างนี้นะคะ เคาะก้นเขานิดนึงแล้วก็เติมไส้เข้าไปค่ะ วิธีจีบนะคะง่ายๆนะคะ ใช้ถ้าเรามีมีดเราก็ใช้มีดนะคะ ปลายมีดนี่ สับเข้าไปเลยค่ะนี่นะคะ มันก็จะแบบเป็นจีบแบบ อย่างเงี้ยค่ะ สวย นะคะ แล้วก็เคาะก้นเขานิดนึงนะคะ เขาจะได้แบบ พอดีนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นานาไส้กุ้งนานาใส่หน้ากุ้งลงไป นี่ นี่ค่ะ ตัดขอบมันก็จะเป็นแบบนี้ จะได้ห่อง่ายๆนะคะ แบบว่าเออ ก็จะกลมๆดีนะคะ แล้วก็กดๆลงไปนิดนึงนะคะ อ่า พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ นี่ ก็จะมาเป็นอย่างนี้ เราก็ใช้ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปนะ นี่ค่ะ มันก็จะได้แบบ เห็นไหมคะ อ่า ส่วนก้นเราก็เอาแบบก้ากระแทก ให้มันเรียบนะคะ หน้ากุ้งค่ะ ใส่กุ้งเข้าไปจ้ะ คือแต่งยังไงก็ได้นะคะ ให้แบบว่าให้มันสวยเนาะ เพราะว่า เวลาเวลาคนทานมันจะแบบว่าน่าน่าดูน่าน่าทานนะคะ ห้าลูกอิ่มเลยอย่างเงี้ย <laughs> ลูกใหญ่มากค่ะ เวลาที่เรานึ่งมันก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึงอะนะคะ ทำไมถึงใช้ปลายมีดใช่ไหมคะ มันแบบว่ามันจะจับจีบง่ายแล้วก็สวยด้วยนะคะ นี่ นี่ดูอีกทีก็ได้ เห็นไหมคะ เนี่ย บอกว่ามันจะแบบสวยอะค่ะ แบบว่าห่อไม่เก่งนะคะ ก็มีอีกเทคนิคนึงนะคะ ง่ายๆก็คือทา ทาหมูเนี่ยนะคะ ทาไส้กุ้งไส้หมูที่คุณเตรียมไว้เนี่ยนะคะ ให้ทั่วแผ่นไปเลยค่ะ นี่นะ ถ้าเกิดว่า ไม่ชำนาญมากนะคะ อันนี้จะง่ายนะคะ แต่นานาทำบ่อยแล้วนานาก็เลย ทำมือกลมๆ แล้วก็ ใส่ไส้ลงไปเลยได้นะคะ นี่นะคะ ใส่แบบเต็มแผ่นใช่ไหมคะ แล้วก็ทำมือกลมๆเหมือนเดิมค่ะ นี่นะ ทำมือกลมๆนะคะ แล้วคุณก็งองอมือลงไปอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้มีดจับจีบเหมือนเดิมค่ะ นี่ อันนี้จะง่ายนะคะ สำหรับคนที่แบบว่าไม่ชำนาญเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะง่ายมาก นี่ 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 นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็ตบตูดหน่อย ตึ้ง กระแทกตูดให้เขาแบบว่า ตรงๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงจีบมันไม่สวยแล้วก็จับใหม่ค่ะ แล้วก็เอามีด กดเข้าไปอย่างนี้นะคะ นี่ นี่ก็จะได้ เห็นไหมคะ ใส่หน้าไป อันนี้ก็เทคนิคอีกง่ายๆนะคะ สำหรับคนที่แบบว่า อืม ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะคะ นานาทำให้ดูอีกหนึ่งแผ่นนะคะ ทาไปเลยค่ะ นานาทำทานก็เลยแบบว่าใส่แบบเยอะมากนะคะ แต่ถ้าเราทาไม่ต้องหนามากนะคะ ก็จะห่อง่าย แต่นานาชอบใส่เยอะๆ มือกลมๆเหมือนเดิมค่ะ ชึบ พอได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ เอามีดนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่ แล้วเราก็หมุนตามค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เคาะก้นค่ะ นี่เห็นไหมคะ ตรงไหนมันไม่สวยใช่ไหมคะ มันไม่จีบเราก็ใช้มีดกดเข้าไปเลยค่ะ นี่กดเข้าไป นะคะ ไม่ต้องกลัวเราก็ประคองไว้นะคะ ไม่ต้องกลัวเขาเสียทรงนะคะ นี่กดเข้าไปค่ะ แล้วก็แค่เคาะตูดนะคะ นี่ ได้แล้ว ง่ายไหมคะ นึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวนานาจะมาให้ดูนะคะว่าหน้าตาของขนมจีบ ของนานานะคะ เป็นแบบหน้าตาแบบไหนนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาขนมจีบที่นานาห่อเสร็จแล้วนะคะ ไส้กุ้งกับไส้หมูนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่นึ่งเสร็จแล้วนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาขนมจีบของนานาค่ะ เสร็จแล้วน่าทานไหมคะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ รับรองว่าอร่อยแบบ ลืมหายใจกันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วิธีทำขนมจีบไส้กุ้งของนานานะคะ นานาหวังว่านะคะ เพื่อนๆจะชอบนะคะ นี่ค่ะ ขนมจีบของนานาค่ะ เดี๋ยวนานานะคะ ขอตัวไปทานขนมจีบก่อนนะคะ แล้วหวังว่านะคะเพื่อนๆนะคะ จะชอบคลิปที่นานามาแชร์การทำอาหารให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นานาเช่นเคยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นานาขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่จ้า บ๊ายบาย